สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับ เราอยู่ที่เกมงานเลี้ยงราชินีนะครับผมอ่า มีทุนมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม ไปดูตารางการจ่ายของเกมนี้นะครับ เกมนี้ค่าย PG นะทุกคนนะ โอเค เกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยนะครับ ฟีเจอร์ scatter ประมาณนี้นะครับ สีสัญลักษณ์นะครับ ขึ้นไปนะครับ เข้าฟรี การจ่ายจากซ้ายไปขวานะครับ เรียงมา อ่า ขอหมุนเปิดไปสักห้าหมุนก่อนแล้วกัน ดูกำลังภายในน้องๆก่อนนะ โอเค ว้าวยาวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองซื้อกันเลยไม้แรกครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะ มาครับ สี่ตัวนะ สิบหมุน มา จะเก็บคูณได้เท่าไหร่ หรือจะออกไปเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวแปลกๆแล้วฮะ เอ๊ะ เคไม่มา อ่ะ ไม้แรกน่าจะเกลือก่อนแล้วนะครับ เกลือเลยฮะ เกลือแบบเกลือเลย ไม่มีอะไรผสม โคตรสวยฮะ ไม้แรก เคด้วยจ้า อ่า เรียบร้อย <laughs> มันก็เกลือเกินปะ ดูดิ นะครับ ดูเอานะครับ ไม้ใหญ่ไม้อะไรก็ไม่ การันตีว่าจะแตกทุกรอบทุกครั้งนะเพื่อนนะ เราต้องเล่นให้มีวิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนจะเล่นหรือจะเล่นเราต้องเล่นใจเย็นนะ อันนี้ผมมาลองเล่นให้ดูนะครับ ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เผื่อเป็นแนวทางของเพื่อนนะครับ เกมเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้แตกดีมัน เหมือนกันนะ เวลามันแตกมันก็แตกดีนะ ส่วนมากผมแตกกับเกมพวกนี้มากกว่านะ จริงๆไอ้พวก เกมมาใหม่เนี่ยไม่ค่อยแตกแล้ว แต่ละรอบแต่ละการเล่นก็ต้องมีช่วงเวลาด้วยนะด้วยนะ ไม่ใช่เล่นตลอด ก็ไม่ไหวนะฮะ อืม อยากจะซื้อเลย แต่มันจะเร็วเกินไป ลูกเคมาผมซื้อ อ่ะ ไม่ซื้อ เอาเป็นว่าลูกเคจ่ายรอบไหนผมซื้อรอบนั้น โอเคนะ มา อ่ะ ถ้าลูกเคจ่ายรอบนี้ผมซื้อ ไม่ได้ซื้อฮะ <laughs> ก็ไม่ได้ซื้อเลยแหละแบบนี้ น่าจะหายากเลยลูกเคจ่ายเนี่ย อาร์ เอ จ่ายนะ แต่ไม่ใช่ K นะ เออหาลูก K นี่มันยากจัง อืม A จ้ะ แหม K ยังไม่ยอมได้เลย K ยังไม่ได้ฮะ โอ้ยหาลาย K ยังไม่ลง ถ้าลาย K ไม่ลงก็ไม่ไม่อยากจ่ายแล้ว จริงๆ ผมจะไม่ยอมซื้อเด็ดขาด เด็ดขาดเลยนะ ถ้า K ตัวง่ายๆตัวง่ายๆไม่ไม่ลงให้นะ จะไปเรื่อยแบบนี้แหละ แล้วถ้าสมมติว่าเราหมดเพราะมันเหรอวะ <laughs> จะไม่แย่เหรอ เชี่ย เฮ้ย เคช่องแรกดิ เฮ้ย มันไม่ให้จริงๆว่ะ อ่า มาแล้ว โอ้ย โอเคจะมาให้นะครับ เกือบหลับ มาครับ ได้ซื้อแล้วนะครับ สองพันนะครับ ลุยฮะ ลุยฮะ จะเอาไปเท่าไหร่นะครับ สำหรับ การล่าตัว K นะ โอเค คิวหนึ่งแม่ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ขอมีไลน์หน่อยนะเพื่อนเอ้ย อย่าเว้าเยอะ อย่าเว้าเยอะ โอเค ต้องมีจิ ต้องมีไอ้นี่มาช่วยใช่ป่ะถึงจะแตก เออ ไม่เข้าใจ เฮ้ย ต้องมีคี ต้องมี วาย ให้ตลอดเลยนะ ถ้าไม่ วาย คือไม่แตกหรอ อ่ะ กระพงกะเพราก็ไม่ลง อือหือ น่าจะ น่าจะจบ อือหือ เรียบร้อยฮะ โอเคนะครับ จบมาที่เจ็ดร้อย ขาดทุนพันห้านะครับ ขาดทุนรวมๆแล้วประมาณ สามพัน ทุกคนนะ ก็โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับเกมราชินีก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ